อ้าวมาคนเดียวนะครับวันนี้ พวกทิ้งซะแล้วนัดกันมา2คันนะครับ อีกคันไม่รู้ไปหลงไถตรงไหน สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ไถแปรพร้อมหวานไร่ละ200นะครับ ฟอร์ด 6600 ที6 นะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆ ผมจะ ให้ท่านผู้ชมเห็น ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เสื้อ แล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆของรถคันนี้นะครับ ก็จะมา2คันพร้อมทีมหวานนะครับแต่ไม่รู้ไป นัดกันยังไง หลงไปตรงไหนยังไม่เห็นนะครับ ปล่อยให้น้าแกมาลุยอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวก็เจอครับ นัดกันแล้วเพราะเดี๋ยวนี้สื่อสารทางโทรศัพท์ได้ รถคันนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับอย่างนุ่มนะครับขับ สายควันครับสายควัน <laughs> เจอเขาได้ตามทุ่งนานะครับคันนี้สายควัน ชื่อหมู่บ้านอะไรนะผมก็เดี๋ยวตอนท้ายๆนะครับผมจะไป ถ่ายตรงทางเข้าหมู่บ้านให้นะครับมีอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง30หลังครับหมู่บ้านเขานี่ แต่ชื่ออะไรแล้วต่ออะไรไม่รู้ เต็มไปหมดศูนย์เรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้เขา เรียนรู้ธรรมชาติอะไรต่ออะไรรู้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมไป ตอนท้ายๆนะครับ แม่มีร่มไม้ด้วยตรงนี้เหมาะเลย เดี๋ยวจอดเติมสักหน่อยก็ได้นี่ <laughs> เจออะไรแกก็จะยิ้มตลอดนะครับไม่ว่าจะร้อนจะหนาว แต่แซวหยอกแกเล่นนะครับ แม่พวกทิ้งซะแล้วหลงกันยังไงนี่ ราคาคันนี้อยู่ที่300,000 กว่าๆนะครับประมาณ กลางๆราคารถคันนี้นะครับได้ครบทุกอย่าง อ๋อเห็นแล้วครับท่านผู้ชมโน่นไกลๆโน่นอีกปลายหมู่บ้านโน่นเดี๋ยว เรานำเสนอคันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกัน นี่ครับหมู่บ้านเห็นข้างหน้าเรานี่ครับ วันนี้รู้สึกว่า จะลั่น ว่าคราวที่แล้วนี่ไม่ลั่นเลยไปโหดินไม่ช้ำเลย อ๋อมาเก็บตรงที่มันเป็นหยักหลบจอมปลวกตรงนี้นะครับ จะได้วิ่งยาวทีเดียวเลย ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับอาจจะมีฝุ่นบ้าง ไม่ตกมา 3-4 วันแล้วนะครับ เรื่องความเข้าแน่ครับเพราะว่าเป็นดินทราย ส่วนมากก็จะหว่านนาปีนะครับแถวนี้ แถวอำเภอสักเหล็กวังไสภูนนี่ตอนนี้อยู่แถววังไสภูนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกบไส้งานของเขานะครับแต่ผมจะไม่บอกนะครับว่าเขากบยังไงผมจะให้เป็นแบบเป็นธรรมชาติไปเลย จะกบหรือไม่กบไม่รู้นะถ้าเขากบผมก็จะนำเสนอว่าการกบไส้งานแบบนี้ ผมจะให้เป็นไปโดยธรรมชาตินะครับว่าวิธีการทำงานของเขา กบไส้งานเป็นยังไงแล้วก็ จะกบหรือยังไม่กบหรือจะทิ้งภาระไว้ให้ รถปั่นที่หลังนะครับรถปั่นกบ เพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี้เขาก็มาหว่านแล้วนะครับ รถแถวนี้เขาจะใส่บาเดน่ามาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเกียร์ตรงมุมแล้วก็เก็บคะนานะครับ มุมคะนานี่ก็ใช้ผ่านด้านหน้านะครับ ที่เขาใส่มานี่ แล้วก็ตรงไหนสูงๆเขาก็จะเกี่ยให้นะครับตรงสูงต่ำๆนี่เขาเกี่ยกบให้นะครับ ที่เขาใส่ใบด้านหน้านี่เขาไม่คิดราคานะครับก็คิด200เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เหลือๆแล้วครับแค่นี้200เดี๋ยวเรามาดูการเว้นช่องนะครับ เวลาเขากบไส้งานเขาจะเหลือไว้ประมาณเท่าไหร่จะเหลือไว้ประมาณสักศอกเปล่าหรือว่าจะเหลือไว้ แหลมๆนั่นแหละครับ เหลือไว้ประมาณศอกหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้ โอ้โหแต่เวทแกนี่ทำไมปัดๆเป๋ๆอย่างนั้นเอียงๆ บางเจ้าก็ไม่ให้กบนะครับใส่งาน ให้วิ่งให้ล่องลึกๆเลยก็ได้เขาบอกว่าน้ำมันจะไปไหลไว้เอาไว้ระบายน้ำนะครับให้น้ำตกอยู่ในร่องนะครับ ร่องร้อยไถสุดท้ายใส่งานนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเจ้าของนาเหมือนกันนะครับว่าไอ้ต้นไม้นี่เขาจะเอาไว้ทำไมเนี่ยปุ่มมันทำไมไม่เอาใบหน้าดันไปนี่2-3ต้นนี่นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆจอมปลวกนะครับ อยู่ที่โคนต้นไม้ เอาเริ่มแล้วครับ วางผานมาแล้ว เดินช้าแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะกบครั้งเดียวเลย เดี๋ยวดูเขาก่อนนะครับว่าเขาจะกบใส่งานยังไง ไปถ่ายงานใหม่แล้วครับแสดงว่าไม่ย้อนกลับ นี่นะครับสไตล์การกบใส่งานเขา ก็โอเคอยู่นะ สวยด้วย เนี่ยครับต้นไม้เนี่ยเล็กๆเนี่ยไม่ดันทิ้งไว้เนาะเจ้าของนาใบดันหน้าก็มีนี่ ดันไม่พอ10 นาทีนะครับ ได้พื้นที่เพิ่มอีกเยอะเลย นี่นะครับแล้วก็อีก2ต้นนี่นะครับ หรือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เขาโค่นไปแล้ว อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเจ้าของนานะครับ แล้วเจ้าของนาก็มาอยู่ซะด้วย นั่นแหละครับรถต้องหลบนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูป้ายทางเข้าหมู่บ้านกันนะครับ นี่นะครับคือหมู่บ้านนะครับ นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ แล้วรถที่เราไป ชมกันเมื่อกี้นี่ก็นี่ครับถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้ายอะไรเขาเนี่ย โอ้โหสุดเรียนรู้อะไรให้เต็มไปหมดเดี๋ยวไปดูทางโน้นดีกว่าทางตรงไปนี่ ไปวังไซพูนนะครับ ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ออฟฟิศโคกหนองนาโอ้อะไรต่ออะไรนี่ อ่ะก็ไว้เพียงนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามสวัสดีครับ